สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และสำนักงานลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ครบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีการกำเนิดลูกเสือค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เชิญธงลูกเสือประจำจังหวัด เพื่อจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ครบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีการกำเนิดลูกเสือ โดยสำนักงานลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษได้จัดขึ้นภายในสนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ เนื่องจากวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันกำเนิดลูกเสือไทย ตามพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ได้จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นเป็นครั้งแรก ที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง ปัจจุบันคือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย นอกจากนี้พระองค์ทรงพระราชทานคำขวัญอันเป็นอมตะแก่ลูกเสือว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ วันนี้เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีของการกำเนิดลูกเสือ สำนักงานลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษ และสถานศึกษาในสังกัด จึงได้ร่วมกันจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามของลูกเสือและเนตรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งมีลูกเสือเนตรนารีเข้าร่วมพิธีจำนวน ยี่สิบหก โรงเรียน แปดร้อยสามสิบสอง คน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เจ็ดสิบแปด คน คณะกรรมการจัดงานอีก หนึ่งร้อยเจ็ด คน ร่วมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามอย่างพร้อมเพรียงค่ะ